จักก่อนกูฮักฮู้จักมึงโทรมาในใด
หายเลยนะ
ในนั้นบ่เชียว
ด่ากันแล้ว เสี่ยวเจอเสี่ยวอะไรแบบนี้แหละเสี่ยวตัวนี้
กูญาติมึงให้กูกูบ่จะเว้าหลายกับมึงบ่ให้แล้วก็จะถูเชียวก็เชียวหักจะแพงเนาะ อ่ะกูก็ถามมึงซะก่อนละวะ ถามว่าบ่บ่แม่นเมียกับมึงก็มึงก็ฮู้จักเราก่อนกูน่ะฮู้จักนำหลังกูย่านว่ามึงนั่น กูฮักกูฮู้จักฮู้จักนำมึงกูก็ได้ว่ามึงหักหักเขา เอาโลดบ่อ่าจะถูจะถูเว้าแน่น่ะ แน่นั่นบ่เชื่อมึงจะให้นั่นมีแต่ให้มึงเขาเว้าซ้ำนี่ก็ได้ บ่แม่นว่าห่วงกูจะพาเว้าให้กันเฮ้ยกูโลหักมึงแท้ๆเนี่ยนี่เออคำเช้าลาน้อยมามักกูก็บ่เอาคือกันเลยเนาะ กูจะถามมึงเสียก่อนคำเมื่อว่าชราแล้วกูก็สิล้มใหม่แล้วเนี่ยนี่ อ่าจะทูจะทูจะให้กันนะเฮ้ยเสี่ยวได้
จะ
เออ
ไปกินเบียร์อยู่สิวะ
กูจะไปกินเบียร์เชียงมึงได้มื้ออื่นเนี่ย โอ้ยบ่ให้บ้านตายก็ยากว่าบ่แม่นบ้านพ่อก็ดอกอันนั้นน่ะ โว้ย เว้าหรือเว้าคือเด็กน้อยมึงก็เฒ่าปานนี้แหละกูก็เฒ่าปานนี้แหละจะเว้าห่างแฮงกันหลายเสี่ยว
เดือดแล้วพี่น้อง
บ่แม่นว่าห่วงมึงเข้าก่อนกูก็ขึ้นอีต้นมึงเนาะ
ตู้ก้อนกับตู้พาย